ถ้าอยากรวยให้ทำทานเยอะๆจริงไหมคะหลวงตา
จริง อยากรวยในชาติหน้านะ ทำไปเถอะจะบี้จะบันทำไป
แต่ถ้าไม่ค่อยมีเงินทำทานค่ะจะทำยังไงให้รวยไม่ขัดสนเรื่องการเงินคะ
อนุโมทนาบุญที่เขาทานตื่นขึ้นมาสาธุโมทนาบุญกับพวกที่ทานไปในวันนี้ ทั่วโลก สาธุ ทำทุกวันนะ จำได้หรือเปล่าล่ะ ปัญหามีจำไม่ได้นะ พอตื่นขึ้นมาก็คว้าโทรศัพท์แล้วจำไม่ได้หรอก ยกเว้นคนที่เขา สะดุ้งตื่นแล้วเขาสวดมนต์นะ แต่เขากราบพระนะ แล้วก็จะไม่ลืมแล้วสาธุใครทำบุญวันนี้ ทั้งวันนั่น
ทำไมแค่อนุโมทนาบุญก็ได้ล่ะคะ
อ้าวทำไม พอยิน
ก็ไม่เสียตังค์เลยอะ
ดีในสิ่งที่คนเขาทำดีไง ความดีมันก็มาที่เรา เข้าใจไหม อารมณ์ดีอ่ะ โมทนาบุญกับเขาอ่ะ อาจจะงงหน่อยนะ ถ้าเราคิดพิจารณาดีๆใช่ มันได้ฮะ เพื่อนนางวิสาขาสมัยก่อนนะนางไม่ทำ มันนั่งโมทนากับนางวิสาขาอยู่นั่นนะ โอ้โห ตายไปเกิดดาวดึงส์นั่นนะ มันก็ได้ทำอะไรเลยนะโมทนาอย่างเดียว พอยินดีอย่างเดียว ยิ่งเกิดความเคยชิน อารมณ์ปิติอารมณ์ยินดี ความพอใจความยินดีในสิ่งที่เขาทำความดี ที่ดูไม่ชี อารมณ์ไม่อื่นไม่มีแทรกเลย ทั้งที่ตัวเองไม่ทำอ่ะ คิดให้ดีดิ พอยินดีอ่ะ
เพราะเข้าใจว่าเงินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทาน
ถูกสิ่งของ เป็นจุดเริ่มต้นของทาน
เงิน
ทานมันมีเยอะแยะมีอภัยทาน มีธรรมทาน มี ร่างกายเป็นทาน ให้ร่างกาย ไม่ต้องให้เงิน ไม่ใช่อยากให้ไหมล่ะให้ทานนะ ก็ถวายโรงพยาบาลไม่เวลาตาย ให้ทานเหมือนกัน ทานตัวเองนะ ให้หมอเข้าไปเรียนนะนั่นก็คือการให้ทาน ใช่ไหม วัดเนี่ยก็คือทาน มันเป็นทานมันอยู่ในทาน ทานมัน ไม่ใช่อย่างเดียวเยอะแยะไปหมดอะ ไปนั่งพิจารณาให้ดีเนี่ย ไม่ใช่ทานต้องว่าโอ้เอาเงินใส่วัด เงินหยอดตู้ มันจะไปครบได้ไงทานนะ ใช่ไหม เวลาคนอื่น ทำทานก็ไปอิจฉาเขาอีก ไม่ได้โมทนาในทานอีกมันก็ทานก็ไม่ครบอีก
แต่อานิสงส์ของทานจะทำอะไรก็ตามคือรวยเหรอคะ
ใช่ ทานสถานที่ดีก็รวยอ่ะ
ยังไงคะ
ทานในแหล่งที่ มีผลของทานดีก็รวยแหละ
ผลของทานดี
ใช่
หมายถึง
ทานกับพระพุทธเจ้านะรอพระพุทธเจ้าแล้วให้ทานท่าน พระปัจเจก หรือไม่ก็พระอรหันต์หรือไม่กันเนี่ยคนที่มาสวดมนต์ เนี่ย สวดมนต์ในวัดน่ะ สวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยทำกรรมฐานเนี่ย เพราะเรามีส่วนในช่วยในธาตุขันธ์ของเขา เข้าใจไหม อันนี้สงเยอะนะไม่ใช่ <laughs> ง่าย ที่หลวงตาทำเนี่ยอันนี้สงเยอะนะเนี่ยฟรีเนี่ยเยอะนะ
รอเจอพระโพธิสัตว์อย่างสมมติหนูเจอหลวงตาแล้วหนูยิ้ม
ใช่
หนูให้ทานแล้ว
ใช่คนที่ฝึกกรรมฐานนี่เนี่ย ที่หลวงตาสอนไปถึง วัดนี่ ล้างไปนะ คนที่มาเนี่ยในอนาคตบางคนก็เข้าใจ เปอร์เซ็นต์มาก เปอร์เซ็นต์น้อยต่างกันบางคนก็ปรารถนาเป็นพระเจ้าเยอะแยะ บางคนก็ เป็นพระอรหันต์เยอะแยะบางคนก็ไปเป็นพระปัจเจกก็เยอะ บางคนก็ต้องการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อเป็น
เยอะ
ประโยชน์กับโลกทั้งหลายก็เยอะ มีน้อยที่ลงข้างล่างอ่ะ นี่อันนี้ส่งมันเยอะไหมล่ะ อย่างนั้นแหละ นี่ก็คือการให้ทานไว้เนี่ย ก็ให้เขาสวดมนต์เนี่ย แค่เราให้เขาสวดเมื่อสัก10 กว่าปีมาเนี่ย คนสวดไม่รู้กี่ล้านนะตอนเนี้ย กระจายออกไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ทั่วโลกนะ ทั่วสามโลกธาตุนะ เวลาสวดไปไหนเนี่ยเขาเทพพรหมเขาสวดเราหมดละ ไม่ว่าศาสนาไหนทั้งนั้นล่ะ เขาเห็นพลังงานนะ ถ้าเราไม่มีการสวดเลยเนี่ย พลังงานไม่มา ก็เหมือนศาสนาบางศาสนาเขาบริกรรมสวดอย่างเดียวแต่เขาสวดขอ แต่ของเราเนี่ยสวดปรับ สวดได้จริงๆโอ้ยพิจารณามาแล้วมาชี ถ้าจิตมันไม่เบาไม่นั่นมันพิจารณาไม่ออกหรอกพวกเนี้ยจริงไหมล่ะ คิดหัวแตกก็คิดไม่ออกหรอก ท่านหลวงปู่ท่านบอกว่ามีอีกเยอะเลยหลวงพ่อท่านบอกว่าที่เองคิดไม่ออกอ่ะ เนี่ยอยากให้คนสวดมนต์เนี่ยสวด กับหลวงตาเนี่ย ที่ทำเนี่ยที่ในเว็บอะไรก็ช่างอะทั่วโลกเนี่ย ถ้าขยันสวดน่ะ มันคิดออกอ่ะ คิดได้ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วย ท่านบอกหลวงตาเองว่าเองสวดไปเองรวยนะ เองขยันสวดไป เองเอาโลกก็ได้ ทำก็ได้ด้วย ถ้าเองสวดแล้วคิดอะไรไม่ออกนะไม่ใช่แล้ว ใช่ไหม ถ้าเองสวดแล้วคิดอะไรไม่ออกนะเองขี้เกียจสวดแล้วล่ะ ก็อยู่อย่างเดิมมันแหละ คิดอะไรไม่ออก บอกอะไรใครไม่ได้อีก บอกก็ผิดอีก จบอีก